งานวิจัยชิ้นนี้จึงเริ่มจากการที่ทางอวทางบพทเนี่ยให้ทุนกับมหาวิทยาลัยนเรศวรครับมาเพื่อลงไปตรวจสอบว่าคนจนที่อยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยเป็นคนจนจริงไหมและยังมีชีวิตอยู่ไหมนะครับอันนั้นคือเริ่มจากการตรวจสอบตรวจทานข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ก็ปรากฏว่าเราก็ตรวจสอบข้อมูลในจังหวัดพิษณุโลกประมาณสัก 20,000 กว่าเคสนะครับแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าครัวเรือนที่เราต้องทำงานด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะมาออกแบบว่า ไอ้เรื่องของ operation model เนี่ยหรือว่าโมเดลในการแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ย มันจะมีรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นยังไงแล้วมันจะเอาไปใช้การแก้ไขปัญหาความยากจนได้ยังไงซึ่ง แบ่งออกมาเป็นประมาณ5ทุนนะครับส่วนคณะสังคมศาสตร์ที่รับผิดชอบก็คือทุนทางสังคมครับดังนั้นทุนทางสังคมที่ทางคณะสังคมศาสตร์เนี่ยได้รับผิดชอบแล้วเอามา ดีไซน์หรือว่ามาออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหาครัวเรือนยากจนเนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่าไอ้สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนในอนาคตหรือในปัจจุบันนี้ได้เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องทุนทางสังคมซึ่งทุนทางสังคมหมายถึงเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการมีกฎระเบียบที่ดูแลกันในเชิงพื้นที่เราจะออกแบบดีไซน์แบบนี้ให้พื้นที่สามารถแก้จนได้ยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่าเราก็ได้ลงไปทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็น AWG หรือว่าคณะทำงานในเชิงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นหน่วยปกครองที่อยู่ในพื้นที่นะครับหรือ ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็พูดง่ายๆคือท้องที่และท้องถิ่นแล้วก็อาสาสมัครที่อยู่ในพื้นที่มาทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนทำให้ เรื่องความยากจนเป็นเรื่องของทุกคนในพื้นที่นะครับ งั้นสิ่งที่เราทำงานมาได้ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็มีผล ที่ได้รับจากการทำโครงการวิจัยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณ8เดือนเกือบ10เดือนนะครับสิ่งที่ได้มาจากผลงานวิจัยชิ้นนี้หรือว่าสิ่งที่ออกมาจาก อะไรออกมาจากบทเรียนในการที่เราไปร่วมกระบวนการวิจัยเนี่ยมันได้ออกมาประมาณ5เรื่องครับเรื่องแรกก็คือว่าเราได้สอบทานข้อมูลจริงๆว่าคนจนอยู่ที่ไหนซึ่งมันจะแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นว่าคนจนอยู่ครัวเรือนตรงนี้อยู่นี้แล้วมีปัญหามีสาเหตุอะไรมันจะได้ออกแบบไปได้มากขึ้นดังนั้น เรื่องของความแม่นยำเชิงข้อมูลประจักษ์เนี่ยเราก็ได้ตรวจทานเรียบร้อยแล้วอันที่2คือเราได้เครือข่ายคณะทำงานในพื้นที่ที่เป็นอาสาสมัครครับคนที่ไม่ได้อยู่ในหน่วยงานหรือว่ามีบทบาทหน้าที่ในชุมชนเนี่ย เราได้คนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาช่วยทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนมากขึ้นก็คือเราพูดง่ายๆคือเราได้ AWG หรือคณะทำงานในพื้นที่เพิ่มขึ้นจากคนที่เคยทำงานหลักอยู่นะครับอันที่3เนี่ยเราได้ระบบ เขาเรียกว่าระบบ ฐานข้อมูลอย่างง่ายครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดใน TP Map เราเปิดใน PPP Connect เนี่ยบางทีมันอาจจะยากสำหรับคนที่ทำงาน ดังนั้นถ้าเรามีข้อมูลอยู่ในระบบ LINE ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยได้ออกแบบแพลตฟอร์มในระบบ LINE ซึ่งเป็น LINE OA ของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่เก็บข้อมูลคนจน หรือครัวเรือนยากจนในพื้นที่ว่า เขาอยู่ตรงไหนแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง อันนี้คือเรื่องที่ 3 ที่เราได้จากงานวิจัย ส่วนเรื่องที่4เนี่ยเราพยายามทำเรื่องคนจนให้เป็นเรื่องของทุกคน หรือครัวเรือนยากจนเป็นเรื่องของทุกคนในพื้นที่ที่ต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันดังนั้นเราจึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน แล้วก็มีส่วนร่วม เราก็เลยได้ร่างข้อบัญญัติท้องถิ่น หรือเทศบัญญัติท้องถิ่น เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงพื้นที่ครับ เรื่องสุดท้ายที่ได้จากงานชิ้นนี้คือการสร้างระบบกลไกเชื่อมต่อกับระบบกลไกรัฐที่มีอยู่นะครับ ก็คือมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขามีกลไกในการทำงานเชิงพื้นที่อยู่ก็คือกลไกก็หมายถึงตัวข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยและทำงานแก้ไขปัญหาความยากจนอยู่เนี่ยทางมหาดไทยก็ออกแบบมาแบบหนึ่งทางพัฒนาสังคมก็ออกแบบมาแบบหนึ่งดังนั้นสิ่งที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนี้ทำยังไงให้งานวิจัยชิ้นนี้สามารถไปเชื่อมต่อกับกลไกที่มีอยู่ได้และทำงานเป็นเนื้อเดียวกันได้ดังนั้นครัวเรือนยากจนจะมี one map หรือ one plan ในพื้นที่ได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นโอกาสต่อไปในอนาคตว่ามันจะเกิดประโยชน์ ที่จะช่วยกับครัวเรือนยากจนได้จริงๆ แล้วก็ประเทศไทยก็จะหมดคนจนจริงๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกองกมลสิทธิเกษรนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงสงครามค่ะ
ค่ะช่วยเล่าที่มาของการมามีส่วนร่วมในโครงการนี้ให้เราฟังหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็เกิดจากที่มีการสำรวจคนยากจนนะคะ เป็นการสำรวจของกระทรวงพัฒนาสังคมร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ได้สำรวจคนในพื้นที่ตำบลชุมแสงสงคราม และพบว่าคนในตำบลชุมแสงสงครามยังมีการตกเกณฑ์เรื่องเป็นผู้ยากจนอยู่นะคะ ก็เลยได้รับเลือกเป็นพื้นที่เป้าหมายอะค่ะให้เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในโครงการนี้เรามีส่วนร่วมเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ ทางอบต.ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะเป็นหน่วยงานที่ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะคะ ที่ว่าเป็นผู้ที่เป็นเป้าหมายอะค่ะ
ค่ะคราวนี้ในการคัดเลือกคณะทำงานที่ทำงานร่วมกันกับทีมทุนทางสังคมเนี่ยค่ะเราเลือกคณะทำงานยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลือกจากผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ อาจจะเป็นอสม.หรือว่า คืออาสาสมัคร เพราะว่า บุคคลเหล่านี้จะมีจิตอาสาด้วย แล้วมีความใกล้ชิดกับประชาชนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะค่ะคือมีความเข้าถึงเข้าไปถึงตัวผู้ที่เป็นเป้าหมายได้ง่ายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะและในความรู้สึกของเราเนี่ยศักยภาพของคณะทำงานในพื้นที่ของพื้นที่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ศักยภาพของพื้นที่ก็คือชุมชนเนี่ยด้วยความที่มีความใกล้ชิดกันอยู่แล้ว ก็จะรู้จักว่าบ้านเรือนไหน ผู้นำเป็นยังไงสามารถคือเป้าหมายก็ให้ความไว้วางใจกับพวกชุดทีมชุดทำงานนะคะก็
ทำให้การทำงานง่ายขึ้น
ใช่ทำงานง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการนี้ค่ะ
ค่ะโครงการนี้ก็มีประโยชน์นะคะแบบว่าเข้ามาแนะนำแล้วก็มี สิ่งแบบว่าเกิดประโยชน์กับคนยากจนก็คือเข้าถึงตัวเข้าถึงบุคคลค่ะอย่างน้อยเป็นแนวทางที่แบบว่าได้พัฒนาได้แก้ไขปัญหาได้อะค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าจะบอกอะไรกับมหาวิทยาลัยนเรศวรน่ะค่ะจะฝากบอกว่าอะไรคะ
ก็โครงการนี้ก็เป็นประโยชน์กับคนในชุมชนนะคะก็อยากให้มีโครงการนี้เข้ามา แบบอาจจะไม่ใช่พื้นที่ตำบลเราก็อาจจะให้ขยายไปพื้นที่อื่นที่มีกลุ่มเป้าหมายแบบนี้อีกอะค่ะ
ค่ะ
ชื่อนสสุนันทาแซ่คาค่ะ
ค่ะชื่อเล่นว่าอะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะ
ค่ะอันนี้พี่แหม่มมาเป็นคณะทำงานในพื้นที่ได้ยังไงคะ
เริ่มต้นก็เป็นผู้นำอชระดับหมู่บ้านค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนผู้นำอชระดับตำบล ขึ้นไปเป็นคณะกรรมการทำงานระดับอำเภอค่ะ
ค่ะ
เป็นประธานชมรมผู้นำอช
อืม
อำเภอบางระกำค่ะ
ค่ะแล้วก็ในโครงการของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยค่ะเขาให้พี่แหม่มทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
หลักๆก็คือคัดกรองค่ะ คัดกรองครัวเรือนว่าจนจริงไหม
อือฮึ
ครัวเรือนไหนพัฒนาได้ แล้วครัวเรือนที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลืออะไร
ค่ะ
และเราสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ตรงจุดไหนบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วคิดว่าการเป็นคนในพื้นที่เนี่ยมันช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นไหมคะ
ง่ายขึ้นค่ะ เราจะเล็งเห็นปัญหาได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วบางทีคนที่รับความช่วยเหลือบางทีเขาไม่รู้จักเรา พอเราเริ่มแนะนำตัว เขาก็กล้าเข้ามาหาเราว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะอย่างวันนี้ที่เราเชิญผู้ที่เดือดร้อนมาเนี่ยค่ะพี่แหม่มคัดเลือกมากี่ท่านแล้วก็คัดเลือกมาโดยใช้เกณฑ์อะไรคะ
ค่ะ ในหมู่บ้านที่รับผิดชอบคัดมา2คน
ค่ะ
ครัวเรือนแรกก็คือเขาอยู่กัน4คน มีผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง แล้วก็พิการ1คน เด็กและเด็กก็อยู่ป.5 คนหนึ่ง แล้วก็ลูกชายออกไปทำงานคนเดียว มีรายได้ทางเดียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกครัวเรือนหนึ่งก็คือพิการทางการสื่อสารคือการได้ยินการพูด แล้วก็อยู่กัน2มีสมาชิก3คน อีกคนหนึ่งคือไปทำงาน
อืม
ลูกหลานไปทำงาน อีกคนหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงเพิ่งติดเตียงมาได้ปีนี้
ค่ะ
แต่ถามว่าเมื่อเขาไม่ได้ยินสื่อสารไม่ได้แต่เขามือเท้าไม่ได้พิการเขาสามารถปลูกผักได้เลี้ยงสัตว์ได้ อย่างน้อยไม่ได้หวังขายแค่เขา มีเรียกอะไรนะมีกิน ปลูกผักไว้กินเลี้ยงสัตว์อย่างเลี้ยงเคยเอาโครงการไก่ไข่มาให้เขา เขาเลี้ยงไข่ไก่ก็ให้ไข่แล้วก็เอาไข่มาทานอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็การที่พี่แหม่มได้มามีส่วนร่วมกับโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจค่ะอย่างน้อยๆเราเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีอะไรจะบอกกับมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะจะมีอะไรฝากบอกกับผู้บริหารหรือว่าอาจารย์หรือว่านิสิตนักศึกษาบ้างไหมคะ
ก็คือส่วนใหญ่หน่วยงานทุกหน่วยงานอ่ะก็จะเป็นของ พวกข้าวสารอาหารแห้งใช่ไหมที่มาช่วย แต่หลักๆอ่ะบางหมู่บ้านบางครัวเรือนถามว่า ข้าวสารอาหารแห้งจำเป็นไหมจำเป็นแต่ถ้าครัวเรือนนั้นมี ผู้ติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงสิ่งที่สำคัญที่สุดอยากได้ก็คือแพมเพิร์สค่ะ
อืม อืมอืม
แพมเพิร์สมันเป็นต้นทุนที่สูงแล้วจำเป็นต้องซื้อ
อืม
ไม่ซื้อไม่ได้ไม่มีตังก็ต้องหา
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ชื่อเจียวครับ
ค่ะ
เจียวนามสกุลแก้วแดง
ค่ะแล้วก็เวลาที่เรามีรายชื่อเนี่ยค่ะทำยังไงเราถึงมีรายชื่อมาในวันนี้คะ
ก็ ผู้ช่วยนี่ออกไป เห็นมาอะไรมาครับ
เขามาสอบถามเราใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วสิ่งที่คุณลุงอยากได้คืออะไรคะ
ก็ทุกวันก็ผมจะเลี้ยนตัดผมนี่ครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นช่างตัดผมอยู่ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือเรามันไม่พอเหรอ
ครับ ครับ มามึงเอาชักเก๋าแล้วครับ
อ๋อมันเก่าแล้ว
นะครับครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เวลาตัดผมเราคิดค่าตัดผมยัง
มันไม่แพงครับมันนอกเราครับ
อาคิดกี่บาทเอ่ย
30-40 บาทอะไรนี่ครับ
อ๋อแล้วคนมาตัดเยอะไหมคะ
หมาก็มากันเรื่อยครับ
ค่ะแล้ววันนี้เรามารับของที่เขาเอามาให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
มักดีปลื้มใจครับ
แล้วจะฝากบอกคนที่เอาของมาให้เราว่ายังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ
คุณ ครับ
สวัสดี